ด้วยในปี 2555 เป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ที่ยาวนานถึง 2,600 ปี หรือเรียกว่าพุทธชยันตี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญร่วมกิจกรรมปฏิบัติบูชาลาพรรษาที่พระธาตุพนม ปีพุทธชยันตี 2,600 ปี ในวันที่ 20-21 ตุลาคม 2555 ณ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร จังหวัดนครพนม กิจกรรมภายในงานที่สำคัญประกอบด้วย การอาราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์รูปสำคัญของไทย และสาธารณรัฐประชาชนลาว มาแสดงธรรมและนำภาวนา นอกจากนี้ยังมีพิธีบูชาประทักษิณรอบองค์พระธาตุประกอบด้วยขบวนแห่ต้นดอกไม้จังหวัดเลย ขบวนแห่ปราสาทผึ้งโบราณจังหวัดสกลนคร ขบวนพุ่มมาลัยเข้าตอกจังหวัดยโสธร ผู้สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.isan.com หรือที่ 1672 เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยค่ะ
ในกิจกรรมปฏิบัติบูชาลาพรรษาที่พระธาตุพนมในปี พุทธยันตี 2,600 ปีนี่นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเผยแพร่นะครับกิจกรรมสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องของพุทธศาสนา และเราหวังว่าในกิจกรรมอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้คนที่มีความสนใจนะครับได้เดินทางท่องเที่ยว แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของพุทธศาสนาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงเทพมหานคร ร่วมกับเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราและชมรมรักตลาดบ้านใหม่ ขอเชิญนักท่องเที่ยวร่วมสัมผัสวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวไทยเชื้อสายจีน กับงานเทศกาลอาหารอร่อยย้อนรอยวัฒนธรรมไทยจีน ตลาดบ้านใหม่ เมืองแปดริ้วปีที่ 5 ในวันที่ 21-23 ตุลาคมที่จะถึงนี้ณตลาดบ้านใหม่จังหวัดฉะเชิงเทราภายในงานนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับบรรยากาศวิถีชีวิตไทยจีนในอดีต พร้อมร่วมจับจ่ายใช้สอย เลือกซื้อเลือกชิมอาหารพื้นบ้าน อีกทั้งยังสามารถเลือกเป็นของฝากที่ระลึกได้อีกด้วยสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดก่อนการเดินทางได้ที่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงเทพมหานคร หรือที่ 1672 เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยค่ะ
แบ่งปันความรู้สึกเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกัน
เมืองไทย มีสิ่งมหัศจรรย์ที่รอให้ท่านค้นหาอีกมากมาย ทั้งธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรม ผู้คนที่มีมิตรไมตรี ยิ่งท่องเที่ยว ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งรักเมืองไทย ร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทย แล้วท่านได้เดินทางไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของเมืองไทยแล้วหรือยังคะ?